สวัสดีครับพบกับคุณหลิงนะครับวันนี้เราก็มาอีกหนึ่งหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดกลางนะครับเดี๋ยวไปหาว่าขนาดเล็กนะครับอ่ะก็คือต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรามีการออกบทวิเคราะห์นะครับแนะนำซื้อหุ้นตัว
ค่ะ
บี จี ซี นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนนิดนึงเพราะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเหมือนตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยเหมือนถูกถูกลืมไปนิดนึงนะครับหลายคนไม่ค่อยเข้าใจว่าเออ
อืม
nature ของธุรกิจเขาของตระกูลเขาทำอะไรบ้างนะครับให้คุณหลิงแตะนิดนึงครับว่า บี จี ซี ทำอะไรครับ
ค่ะ ตัวหลักๆเลย บี จี ซี ก็คือทำตัวขวดแก้ว
อืม
ให้กับเอ่อกลุ่มก็คือหลักๆเลยเป็นกลุ่มเบียร์
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มของเครื่องดื่มอย่างอื่นบ้าง แล้วก็มีใส่ขวดแก้วใส่ยาอย่างเงี้ยก็ทำ margin ดีด้วยสำหรับใส่ยา แต่หลักๆก็คือกลุ่มเบียร์
ครับ
แล้วก็เขา contract เนี่ยมีกับกลุ่มบุญรอดเป็นหลักเลย
อืม
เซลล์ประมาณสักเกือบเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์ของของรายรายได้รวมเลย
บุญรอดก็คือสิงห์
อ่าใช่ใช่
อ่า นะครับนี่คือเป็นธุรกิจหลักของเขานะครับอ่ะแล้วลงมาในรายเจาะนิดนึงนะครับว่าก่อนที่เราจะไปถึงประมาณการเนี่ยนะครับรายได้เขาก็คือน่าจะมาจากการขายธุรกิจขวด
อืม ใช่ อ่าใช่
นะครับซึ่งขวดเนี่ยก็จะตามโตตาม consumption รวมถึงโตตามการ contract ใหม่ๆถ้าเขาได้มานะครับส่วนตัว
ใช่
cost เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่คาดการประเมินยากซึ่งวันนี้เราก็จะมาในประเด็นที่ว่าเฮ้ยต้นทุนมันลงแรงมากนะครับอ่ะคุณหลิงเริ่มนะครับมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ก็ในส่วนของรายได้เมื่อกี้อย่างที่คุณบอมบอกไปแล้วก็คือเอ่อเป็นมาจาก Contract แล้วก็ Consumption Consumption เนี่ยอย่างที่เห็นเราคิว
อืม
สอง เนี่ยก็คือ drop ลงไปค่อนข้างเยอะจากเรื่องของโควิด แต่ทรายที่ผู้บริหารให้มาก็คือเดือนเมษาเนี่ยมันลดลงไปแรงจริง ลดลงไปแบบ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดือนห้าเนี่ยกลับขึ้นกลับขึ้นมา
อืม
ก็ลดลงไปประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year
จากลบสี่สิบแต่ลบตอนนั้นน่ะคือลบห้ามขายด้วยไง
อ่าใช่เพราะว่าห้างปิดแล้วก็มีผับบาร์ก็ปิดอะไรเงี้ยอ่า
อ่า ปิดตอนนี้จากลบห้าลบสี่สิบเป็นลบยี่สิบละอ่า
ลบยี่สิบ แล้วก็เดือนสุดท้ายเนี่ยของไตรมาสสองเหลือลบแค่ หกเปอร์เซ็นต์ year on year เอง
อ๋อ
อืมทีเนี้ยทรายที่บอกเพิ่มก็คือเขาบอกว่าเขาเริ่มเห็นดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
คิว สาม เองเนี่ยเราทำเอาไว้ทั้งทั้ง Q เลยทั้ง quarter เนี่ยรายได้แฟลตประมาณ year on year
ครับ
อืมส่วนในขา cost เนี่ยเรียกว่าลงแรงใน คิว สอง
อืม
ขาต้นทุนเนี่ยสิ่งที่เป็นหลักๆเลยก็คือของต้นทุนตัวของแก๊สธรรมชาติ คิดเป็นประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมด
อืม
แล้วก็รองลงมาก็เป็นตัว cullet cullet ก็คือตัวของเศษแก้ว
อืม อืม
เศษแก้วเนี่ยก็คิดเป็นประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด
ครับ
ตัวที่ลงแรงก็คือตัวต้นทุนของแก๊สธรรมชาติคิว
อืม
สอง ที่ผ่านมาเนี่ยลงไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เราก็จะเห็นกราฟในช่วงท้ายๆอ่าแต่ตอนณตอนนี้เองก็คือเริ่ม
อืม อืม อืม
pick up กลับขึ้นมาแล้ว แต่โดยรวมเนี่ยไม่น่าไม่น่าจะกลับไปเท่ากับเลเวลของ
อืม
คิว หนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวของ gross profit margin เนี่ยน่าจะยืนได้ในระดับในระดับที่ค่อนข้างดี
ก็สมมติถ้าเทียบในไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยก็อยู่สิบนิดๆตอนนี้ก็ลงมาเหลือแปดแต่ไอ้สิบกับแปดนี่มันถือว่าต่างกันเยอะ
อืม อ่า ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
เออ
คือเท่าที่เราดูมาก็คือตัวของต้นทุนลงไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันสามารถที่จะช่วยเพิ่ม gross profit margin ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย เกือบเกือบ
อื
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ม
เพราะฉะนั้นก็คือค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจากจากในเรื่องนี้จากต้นทุนของราคาแก๊สธรรมชาติเราก็เลยมีการปรับตัวของโมเดลเรา
อืมเป็นไงบ้างครับ
เราก็เลยปรับกำไรของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยขึ้นจากเดิมประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม สิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อยสามสิบแปด ไปเป็น หกร้อยสิบ
ใช่
เนี่ยครับคือรายได้เนี่ย maintain อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอ้ธุรกิจขายขวดนี่นะ
ใช่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยเหรอ
ใช่ใช่ <laughs> เยอะเยอะ
อืม โอเค แต่กำไรก็ปรับขึ้นค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะครับล่ะแล้วดูอย่างที่หลิงปรับขึ้นมาก็คือ margin ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ก็คือเราปรับไอ้ตัวต้นทุนเนี่ยถูกลง มันก็เลยทำให้ตัว gross profit margin ปรับตัวเพิ่มขึ้น เป็นเฉลี่ยในปีนี้เองก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
สิบแปดจุดแปด ได้
ครับ
จากเดิมที่เราให้ forecast ไว้ก็คือ สิบเจ็ดจุดสาม
อืม
เพราะฉะนั้นปรับขึ้นมาค่อนข้างดี แล้วก็โดยเฉพาะ
อืม
คิว สาม เนี้ยก็คือจาก คิว สอง ในปีเนี้ยผ่านมาที่
อืม
bottom แล้ว
อืม
แล้วก็ คิว สาม ปีที่แล้วเนี่ยเอ่อเรียกว่า gross profit margin ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อเพราะฉะนั้นน่าจะ
อ่า
คิว คิว โตได้ส่วน year year ก็ลุ้นเอา
โตอีกเช่นเดียวกัน
โตอีกเอาโตอีกอ่าโอเค
<laughs> เพราะว่าเพราะว่า คิว สาม ปีที่แล้วกำไรเนี่ยกับ คิว สอง ปีนี้กำไรพอๆกันเพราะฉะนั้น คิว สามเนี่ยก็น่าจะเติบโตระดับเกิน
อ๋อ เพราะฉะนั้นน่าจะโตทั้ง year on year และ Q on Q
ใช่ น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้ง year on year แล้วก็
อืม
Q on Q แล้วก็ คิว สี่ ก็เป็น high season ของการสังสรรค์ เพราะฉะนั้นการดื่มเบียร์การกินอะไรเงี้ยก็จะเยอะขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นตัวของ
ครับ
earning ก็โตต่อได้ เรียกว่า outlook ในครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว
อืม
ส่วนเรื่องที่เราชอบมากสำหรับตัวของ บี จี ซี ตอนนี้ก็คือเรื่องของ valuation
ครับ
จะเห็นว่าเนี่ยเทรดอยู่ระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ขณะที่ outlook ในครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้าเนี่ยค่อนข้างจะดี
ปีเอ้ยคืออย่างอย่างธุรกิจอย่างตรงนี้ครับเขามีโอกาสที่เขาจะไม่ได้ออเดอร์อะไรใหม่ๆไหมครับคุณหลิง อย่างปีหน้าอย่างเงี้ยเห็นเขาแบบพยายามจะพูดแต่ว่ายังไม่ได้
มี
อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราค่อย
อ่า <laughs> ก็ก็ก็ยัง
เดี๋ยวค่อยพูดพร้อมกัน
<laughs> ก็ยังแต่ว่าจริงๆเขามีเปิด
อ่ะ
upside ไว้นะว่าเขาพยายามที่จะทำ
อ่า
เอ็ม แอนด์ เอ กับเอ่อ packaging
อืมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ให้ให้เขาแถลงก่อน
ด้วยกัน เออรอรอก่อนซึ่งเราไม่ได้รู้อะไรมานะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ อ่าโอเคซึ่งนะตอนนี้เนี่ยนะครับเราดูจากตัวอ่า valuation เนี่ยนะครับอย่างตอนนั้นเนี่ยคุณหลิงมันมันเคยขึ้นไปเทรด พี อี เกือบสอง standard deviation มันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตอนนั้นกำไรค่อนข้างดี ครึ่งปีหลังปีที่แล้วเนี่ยเอ่อ
อืม
Q โดยเฉพาะ คิว สี่ คิว สี่ เรียกว่าน่าจะพีคสุดเท่าที่เคยทำมา
อืม
เพราะฉะนั้นตัวราคาหุ้นก็เลยขึ้นไปก่อน
อืม ก็ไล่ขึ้นไปเลย
อ่าใช่
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขากลับมาโอเคมันเกิดโควิดแล้วมันลงมาลบลบเกือบลบสามแหละแล้วมันเด้งแต่ตอนนี้กลับมาที่ค่าเฉลี่ยแล้วก็เลยประเมินว่ามันน่าจะทยอยสะสมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ valuation กับ
อ่า ใช่
recommendation เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราก็ให้ outperform rating นะคะ ที่ target price เท่ากับเอ่อสิบสี่ บาท
สิบสี่บาท
ใช่
นะครับประมาณนี้นะครับนั่นก็คือ
อืม
ตัวที่สองหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับก็คือตัว บี จี ซี นะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณหลิงมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ